สวัสดีค่ะนะคะ คุณลูกค้านะคะ วันนี้มาพบกับเซลล์นะปฏิพัฒน์ออโต้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะมานำเสนอรถ ISUZU หนึ่งจุดเก้า S Cab นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถแคปนะคะ อยากได้รถไปใช้งานในครอบครัวนะคะ ติดต่อเซลล์นะได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้เรามาชมกันดีกว่าว่ารถ ISUZU แคป ตัวนี้นะคะ มีออปชันอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นรถเดิมๆนะคะ ต้องบอกลูกค้าเราใส่แม็กให้ลูกค้าแล้วนะคะ ใส่แม็กให้ลูกค้าแล้วนะคะ ยางใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะแม็กสี่ล้อเลยนะคะแม็กสี่ล้อเลยนะคะ เราต้องบอกลูกค้าว่าตัวนี้นะคะแคปกว้างนะคะ ดูจากด้านนอกเห็นเลยนะว่าแคปกว้างมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีขาวนะคะ มีอ่า กระไดข้างหลังเนาะเราเรียกกระไดดีกว่านะ ดี ดี ไอ นะคะ ตัวนี้เป็นรถรุ่น ISUZU D-MAX ดี ดี ไอ นะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า S นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรถที่ใครๆก็สนใจและเป็นที่ยอดนิยมนะคะ เพราะความแข็งแรงของ Isuzu นะคะ ความแข็งแรงเครื่องนะคะ ตัวเครื่องยนต์ความแรงนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่า Isuzu เขากินขาดอยู่แล้ว นะคะ ตัวนี้เป็นตัว S นะคะ ที่ประตูเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ข้างในเป็นเบาะสีดำนะคะ เบาะสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ เอ็ม ที นะคะ เอ็ม ที นะคะ ตัวนี้เป็นรถสภาพเดิมๆนะคะ บอดี้เดิมๆ ถ้าคนรู้จักแคปของ Isuzu แล้วจะรู้เลยว่า Isuzu ไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรบ้างนักนะคะ ลูกเล่นจะไม่ค่อยมีนะคะ เขาจะเป็นรถที่มีเอกลักษณ์ตายตัวนะคะ เป็นสเปคตายตัวในแบบของเขา เขาจะต่างกันไปแค่ตัวเครื่องนะคะ ที่ขยับขึ้นไปเท่านั้นเองนะคะ อ่า รถประมาณปีนี้นะคะ ปีสิบหกประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นรถรุ่นเดิมนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นโฉมใหม่ของปีใหม่ๆในช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าที่สวยขึ้นนะคะ ลูกค้า ตอนนี้เรามาดูไมค์กันนะคะ ไมค์สองสี่สี่เก้าสี่สี่นะคะ สองสี่สี่เก้าสี่สี่นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจตัวนี้นะคะ Isuzu คันนี้ ลูกค้าติดต่อณได้เลยนะคะ ติดต่อณได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์หกห้าห้าเก้าแปดเก้าสองสี่เก้า นะคะ ศูนย์หกห้าห้าเก้าแปดเก้าสองสี่เก้า นะคะ อาชีพไหนนะคะ รายได้เท่าไหร่นะคะ เอกสารอะไรบ้างนะคะ ที่จะต้องใช้ในการออกรถนะคะ ฐานเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าติดต่อสอบถามณมาได้เลยนะคะณยินดีให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ชี้แจงลูกค้าในเรื่องของเอกสารนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถตัวนี้ ไปขับ เป็นเจ้าของนะคะ อย่ารอช้านะคะ รถที่ร้านของเราปฏิพัฒน์ออโต้มาไวไปไวนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ามาไวไปไวนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อมาหาณอีกครั้งนะคะ ศูนย์หกห้าห้า เก้าแปดเก้าสองสี่เก้า นะคะณขอย้ำรายละเอียดนะคะ ตัวนี้ให้อีกครั้งหนึ่ง นะคะ เป็น ISUZU D-MAX แคป หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เรามีการดูแลลูกค้าเบื้องต้นนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนออกนะคะ ประกันเครื่องประกันเกียร์ หมื่น กิโลหรือ หก เดือนนะคะ มี W-SMART ฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูแลลูกค้า หนึ่ง ปีนะคะ ตรงนี้ลูกค้าคลายความกังวลได้เลยนะคะ เรามีการดูแลเช็คระบบให้ลูกค้านะคะ อย่างเรียบร้อยก่อนออกแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อหาณได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนๆนะคะ ลูกค้าติดต่อมาสอบถามกันได้นะคะ วันนี้แนะนำเสนอที่ ISUZU แคป หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ เป็นคันแรกของวันนี้เนาะ เดี๋ยวช่วงบ่ายและช่วงเย็นเรามาดูกันว่าณจะแนะนำคันไหนอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ